สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ เชลซี บาร์เซโลนาที่จบเกมไปเชลซีเอาถล่มบาร์ซ่าไปสามต่อศูนย์นะครับผมโอ้โห คือ ไม่มีคำว่าคาบ้านนะครับมีแต่เอามาตบอยู่ในบ้านครับทุกคนอาจจะบอกว่าเออ อ่าถ้า บาร์ซ่าไม่โดนใบแดง ก็ไม่น่าจะขนาดนี้ก็ไม่น่าจะยิงขนาดนี้แต่ผมอยากถามกลับไป แล้วเอเวอร์ตันโดนแดงล่ะครับ แต่มันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ก็นั่นเนาะคือถ้าไม่มีล้ำหน้ามีครึ่งโหลอ่ะบาร์ซ่าเมื่อคืนเนี้ยถูกไหม โอ้โหทั้งล้ำหน้าทั้งแฮนด์บอลมีห้าถึงหกลูกอ่ะบาร์ซ่าจะโดนเมื่อคืนเนี้ยไม่รู้ว่าบาร์ซ่าหรือบาร์บี้นะครับเมื่อคืนนี้ คือหรือเขาเอาชุดเล็กเขาลงมาบาร์ซ่า ใช่ไหม ชุดสำรองไหม เลวานดอฟสกี้ อ่าลามินยามาลเฮ้ยได้ลงไหมเมื่อคืนเนี้ยละยามาล น่าจะได้ลงอยู่นะเห็นสิบเอ็ดตัวจริงเขาเอาสำรองเฟอร์รันตอเรสโอ้โหลูกนี้ ได้ยิงก่อนเพื่อนนะครับแต่พลาดโอกาสที่จะขึ้นนำเชลซีไปคือลงโทษเชลซีไม่ได้อะเชลซีก็เลยจัดคืนให้นะครับผมโอ้โหลูกลูกแรกทำเข้าประตูของกุนเด้นะครับกุนเด้ก็ไส้ศึกตอนแรกว่าจะมาเชลซีดันไปบาร์ซ่าลูกที่สองเป็น เอสเตวาวโอ้โหไอเด็กคนนี้เด็กอายุสิบแปด ยิงสามนัดติดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้คือดับแสงยามาอ่ะแล้วก็ลูกสุดท้ายเป็นเลียมดีแลบนะครับผม จบเกมไป สามศูนย์ เชลซี ถล่มบาร์เซโลนาไปสามประตูต่อศูนย์นี่คือเป็นครั้งแรกที่บาร์ซ่ายิงประตูคู่แข่งไม่ได้นะครับในรอบห้าสิบสามเกม คือเตะมาถึงจะแพ้ชนะบาร์ซ่าก็ยิงได้แต่มาดูที่เชลซีครับคือคลีนชีทนัดที่สี่นะครับผมโอ้โห เล่นดีทุกคนนะเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่าจะชมใครดีคูคูเรย่าก็โอ้โหไม่รู้ว่าเก็บยาเมาใส่กระเป๋ายังไงเอนโซก็บัญชาแดนกลางไคเซโดก็ตัดเกมอย่างเทพคือกานาโชเขาว่าน่าจะปรับตัวสักพักแต่ผมว่ามันเล่นแบบ ไม่ห่วงบอลเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนห่วงบอลมากกานาโชคือ คือมันจำเป็นคือมันต้องส่งมันก็ต้องส่งอ่ะมันไม่ฝืนดันทุลังยิงก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียวอ่ะคือเมื่อคืนนี้ เชลซีเหมือนเป็นทีมที่ชนะปารีสมา ก็มันคือชนะปารีสใช่ไหมล่ะ ก็แชมป์โลกเนาะ แชมป์โลกแค่ตบแชมป์ลาลิก้าเฉยๆ เออ ไม่มีอะไรหรอก ก็จบเกมไปนะครับ สามศูนย์ เชลซี อันดับคะแนนยังยังยังไม่เป็นทางการนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้า เพราะว่าจะรอคืนนี้นะครับ พวกอาร์เซนอล พวกอะไรนั่นแหละ มาดริดยังไม่เตะ ปารีสยังไม่เตะ แต่ คือเราชนะมาสี่นัด นัดต่อไปอาร์เซนอล เจอกันเลยนะครับ อาร์เซนอล อาร์เซนอลได้พักน้อยกว่าเราอีก เออ เอาสิ เราได้พักก่อนนี่ไง เราเตะก่อนเราก็ต้องได้พักก่อนบ้าง คือน่าจะเตะวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดนะอาร์เซนอล โอเคครับ นี่ก็กราบขอบคุณสวัสดีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ